ยาอุปาทานังอุปาทานเอวเมตาตะเกวลาสตุสังขารนิโรธสังขารนิโรธาอุปาทานนิโรธอุปาทานนิโรธาภวนิโรเทเรนะมัจจุนาเอวังวิหาริมาตาปิงอโห
กุศลธรรมา
อกุศลธรรมธรรมาอุปาทินนุปาทนิยาธรรมาอนุปาทินนาสเนนะปหาตาปเหตุกัมมาเนวทัสเนนะนภาวนายปะ ธรรมาหีนาธรรม
ถอดแมสก่อนค่ะปิดแมสจะได้แบบไม่เห็น
มีอะไรอยู่ในใจ
หน้านะคะด้านหน้าค่ะทำน้ำพริกกะปินะ
ทางเราอะค่ะร่วมกับเพื่อนๆมา ทำโรงทานที่วัดเกาะเกียงค่ะวันนี้ทำเป็นขนมจีนน้ำยาค่ะทั้งหมด100ชุดค่ะ
มาด้วยกันจากปทุมธานี
ดอนเมืองบางเขน
ใช่ค่ะ
ก็นำอะไรมาร่วมบุญด้วยคะ
วันนี้มีหลายอย่างค่ะก็คือผัดไทยนะคะชาเขียว นะคะแล้วก็มีกาแฟร้อน
ถูกต้องแล้วก็มีน้ำผลไม้
น้ำผลไม้นะคะแล้วก็มีเจ้าภาพร่วมที่มาด้วยนะคะปลาตั้งโกขนมปังค่ะ
แล้วเราก็จะมาร่วมบุญทุกครั้งนะคะที่ทางวัดจัด
มาจากปทุมค่ะ ก็วันนี้เอาไอติมมาแจกค่ะ ทำบุญค่ะ
มาจากครอบครัวพงโสภีจากปทุมธานีค่ะ ก็แจกไปเยอะแล้วค่ะ
นี้มาเลี้ยงราดหน้ามาจากชุมชนจามอน ซอย31ขอครับและผู้ที่ร่วมบุญทุกท่าน ขอโมทนาบุญในวันนี้ เชิญมาช่วยอาจารย์พระอาจารย์บัญญัติสุจิโตแห่งวัดเกาะเกียงครับ
มาจากลำลูกกาคลอง2นะคะหมู่บ้านพัฒนาสิริค่ะเพิ่งมาเป็นลูกศิษย์ท่านอาจารย์ครั้งแรกได้มาร่วมงานบุญงานกุศลที่นี่นะคะแล้วก็วันนี้คือไม่ทราบว่าจะทำอะไรดีก็เลยยังไม่มีร้านน้ำก็เลยมาออกโรงทานเป็นน้ำดื่มน้ำเย็นนะคะให้กับทุกท่านที่รับประทานอาหารแล้วจะได้มารับประทานน้ำค่ะ
ก็ขอเจริญพรท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายนี้เนี่ย ทางวัดได้ทำกิจกรรม นะโดยการสวด ชัยมงคลคาถาหรือว่าเปรียบเสมือนสวดนพเคราะห์ ให้แก่ญาติโยมทั้งหลายนะได้พบ กับสิ่งที่ สิ่งที่ดีๆ หรือว่าได้ประสบแก่สิ่งที่เป็นสุขให้แก่ชีวิตของตัวเรานั่นเอง ขอฝากบอกบุญแก่ญาติโยมไว้ว่า ในวันที่ 6 พฤศจิกายน นะ ปีนี้เนี่ยวัดก็ได้จัดทอดกฐินสามัคคีนะครับ ร่วมกันเพื่อ หาเงินมาสมทบทุนสร้าง พระอุโบสถหลังใหม่นะซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ย ก็ได้ เขาเรียกว่าทรุดลงนะแล้วก็ถนนเนี่ย สูงกว่าพระอุโบสถเนี่ย เป็นเมตรนะเมื่อเหตุการณ์ทั้งหลายเหล่านี้เนี่ย มันเกิดขึ้นเนี่ยจึงทำให้เป็นอุปสรรค นะในปัจจุบันในการจะทำพิธีกรรมสังฆกรรมอะไรทั้งหลายในพระอุโบสถ เพราะว่าเวลาฝนตกปุ๊บน้ำท่วมปั๊บ เป็นอย่างนี้มาโดยตลอดนะฉะนั้นเนี่ย จึงอยากจะ ขอเชิญชวนญาติโยมทั้งหลาย และผู้ที่มีความสนใจ นะในการที่จะสร้างพระอุโบสถ นะที่ปทุมธานีเรานี่เองนะก็ขอเรียนเชิญญาติโยมมาร่วมบุญกันได้ แล้วก็ ถ้าญาติโยมท่านใดมีวัตถุประสงค์ ในการที่จะออกโรงทาน ในวันทอดกฐินสามัคคีก็สามารถติดต่อ มาที่วัดเกาะเกียงนี้ได้ตลอดก็ขอเจริญพร